สบ,บาปดีพ,ยยพี่น้องสวัสดีที่ทุกคนวันนี้เฮามาเพื่อนกรรเนาะพี่น้องมาเพือนกรรอยู่ในบานนี่เดาะเป็นเพื่อนกร,รมที่แบบว่าหน่อยนักที่เ็นเนาะพี่น้องเป็นเพื่อนกรรแบบเป็นกรรมอยู่เย็นนะพี่น้องอยู่กรรเย็นอยู่เขตอื่นอาซิมี่เนาะพี่น้องแต่ว่ายู่เขตบานคอยหัน มีหน่อยคนที่สิอยู่เนะาะเท่าที่เห็นนะ่นในเงินข้าวเบ่านะ่ะมีไอล้ลำผู้หนึ่งนะคะเจ้าเนาะเต้าผู้หนึ่งสองขดนี่ก็สามคนหนีเนาะพี่น้องหน่อยนักเนาะซีเจนก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบ่งบานพอเป็นพี่น้องเคื่อยอยู่อยู่พ่กพี่น้อง,ะงนะน้องชื่อจังไหนทา่าป่าิี่ละน้องอาลิน มื่อนี้เฮามาหยับมายามเนาะพี่น้องมาเบิ่งคั่นบานเฮาสิออกกรรมก็คือทุกทุกคนน่ะสิมางานกรรมเนาะพี่น้องก็คือมาให้กําลังใจแม่ออกลูกคั่นแหนเนาะมาอุ่นอบอุ่นว่าซะมาอยู่อุน่นแบบมางานเมาเบาสนุ่มกันเนาะทุกคนทุกเพื่อนนะ่ะแหละพี่น้องแล้วแต่าภายัยว่าแล้วก็มางานเนาะพี่น้องเวลาอยู่กรรมสิ ขั้นอยู่ไฟกะมีหามือขันตั้มเป็นหามือเนาะพี่น้องหามือหดเจ็ดมือแต่ต้องยูขีกเนาะให้อยู่คนะ oh. ู่ต้องอยูขีกแต่อย่างเดียวอันนี้ก็เป็นกำรรเย็นเนาะพี่น้องกำรรเย็นกันอ,ย,อ,นนะอ,อย,กยูหามือกันเนาะหามือคอยก็เคยห้าก็เคยเห็นนี่และพี่น้องในยินแต่เข่าเบาเนาะห้าก็เคยเห็นข้างไหน,นกัน <Yeah. S 1> สวัสดีปะลุกนะลูกสวัสดีะลุกสวัสดีค่ะ เป็นวัดตเดี๋ยวแให้พี่น้องเบิรโอเมนสิไข่ว่ายสป่านเบิ่งคนหน่อยจักรโลนะปลาสี่โดพูออกเองวะหลอดตายหลอตายสีบ่ เพนเจ็บแน่เจ็บทรมานบ่เจ็บทรมานแห่งวะเอาเครื่องติดทอกเอาหนะเครื่องบัดเออเครื่องวัดเล็กน้อยบัดเลยอย่างนี้ตึงออกันมืดแผลหายมล่าป้าใหญ่เนาะแบบมันเจ็บแบบเปิดเส้นหนึ่งใบใบสองครึ่งเส้นเดียวเออครึ่งง ออกยุอมาปักซ่ผู้แต่งเนาะอสี่โดใหญ่แหกแลนี่อันนี้มันหยาบคนขอดุน้อพี่น้องซื้อซื้อจะไม่น้ำบรดบบบบบเปิดฝ่ายด้อพี่น้องงานน้องเพื่อนเดือมตาน้องอารินผู้ท้ายเนาะผู้ยิ่งหวะ ได้ผู้หญ <uten> ิงพอดีเนาะเออพอดีอ่ะเพื่อนกับผู้ชายอดิอดินดาเอออาินดาชื่อผู้หญิงอีกเอ้ยชื่อได้ผู้หญิงอีกนะผู้ดีเลยเจ๊เกิดได้หรออยู่กำดิบเนาะพี่น้องก็คือม่แต่กินหวานเนาะกินหวานแล้วก็ตุ้มหงมกินหวานแล้วก็ตุ้มหงมใส่หวานเบิ่งไหม เบื้องไหนแต่ว่าจำบุได้โอ้เบิ่งได้แต่ว่าจำบุได้เนาะโอ้นี่ก็คือเฮาวิธีอยู่กันแบบบาทเฮาเนาะพี่น้องเฮาสิกินบาทแบบอยู่ใน,นอันนี้เนาะโอ้อยู่ในใคนันสิมีคนอ่ะมาเอา,หาเขากินบอกเลยว่มมาเขาพา,ากินเองเองเขาไรจับกูกูนั่นจับโอ้เขา,ากินที่ละจกักอันนี้อันเดียวโตโตจักมือ มือหนึ่งกินสามเถ้ามือหนึ่งกินสามเถ้าเสาแรงเพรษเสาแรงเพรษล้งอาหารหมอยำไดกอะไรก่อนอาหารได้โอ้เเต่เห็ดไรซานไม่ละเต่เห็ไรซานไม่ละเนาะเออนี่ก็คือหวานเนาะพี่น้องหวานอยู่คำหวานอยู่คำทางฟังเล่าพี่น้องฟังไทยเคยเห็นอยู่บ่อยู่คำแบบกินกินหวาน่อนจำอยู่ไพ่อีกไรเกื่อ ขั้นเฮาเฮากินแล้วเดี๋ยวบอกเฮากับไปตุ่มโฮมบ่ยำเแล้วก็ตุ่มโฮมยำเแล้วก็ตุ่มโฮมเลยเนาะเออเอออันนี้ก็คืออันนั้นเอ้่ยเพิ่อนก็ซื้อเอ้่ยเพ่งเนาะพี่น้องซื้อเพ่งอยู่บ้านเดียวนี่แหละดูดเอื้อยปีหนึ่งติเนาะปีหนึ่งสองปีอยู่หออยู่จะท่าไรล่ะเก่าสามเดี๋ยวพอมีอยู่วี โอ้เก oh ่าสี่หรืเก่าสี่เฮ้ยคือเก่าสี่อะแม่รเอเจอยู่เทลนาะเก่าสี่ะเออแต่ห้างอนี้เ้าเก่าชาค่อยเกิดก่อนเนาะห่างกันปีนึงเนานห่างกันปีนึงแม่ด้นาะห่างกันปีนึงอืม ห่างกันปีหนึ่งนี่แหละพี่น้องรุ่นใหญ่หนึ่ปีนี่แหละ <c oughs> แล้วกากินน้ำเนานะกินน้ำปกติกินข้าวไรปกติบอกอาหารที่เรากินอา,าหารแต่ว่าคาราบอีหยังเหรอคาราบขนขุนหยาดก็คาราบอีก่อนดีโอ้าคอาราบขนขุนหยากเทากินเลย,ลก,เยกินเห็เบริร<ม>์ดกินเห็เบิร์ดก็ได้เนาะโอ้คาราบเอากินข้าวต้มกินแต่ข้าวต้มมั่นนี่ เออบัดอยู่หมอไฟหันบะไนใดบัดอีกินข้าวต้มใดมันยู่กรรมฮะอันนี้คือคือกินข้าวหวงเนาะพี่น้องแต่ว่าอยู่ยุมกรรมไฟหันสิกินบะไนได้ข้าวต้มข้าวหวงซีจีข้าวอะไรกะกินน้ำไลยๆเนาะอันนี้เขาเน้นน้ำปกติน้ำเย็นกินกินหวานทุกคนน้ำเขาน้ำกินปกติเออนอกข้ากกะลิ ไปออกไปลูกไปเงี้ยอยู่คุณทางเนี่ยสบาอยู่กับแบบใหม่เนาะแต่คนทำยิ้กแตอยู่ไฟคนทำยิ้เพลินหันอยู่ไฟเนาะอยากเนาะอยู่ไฟเนาะจังเลยกระดุกเนี่ยถ่ายคลิปบกันแป๊บหนึ่งอย่าอดเอ่ะลองบึ้งมันสิดีกว่ากันอยู่บ่เนาะเคยคิดว่าอยู่แบบนี้สบายได้พี่น้องแต่อันนี้ทางบ้านทัวร์นะกินตะบานกับเบิร์ตานบ่ กินขวดหรโตน้นตานอมากนเอออยานไดรเมนนนะมันโมแพ้ควนะเขาก็ไเลนอนพักผ่อนเนาะพักผ่อนไห้หลายกบเนาะเนาะแม่ออกดวงสตายแล่ก็ยังมันนอนไฟเหื่เนาะไคิดเนี่ยแล้ยใหม่ bò ta bẹt bà... miết miết con thay mà, no, no, <laughs> dạ, mà, mà này, này. cái nhang bao này bưng cái cao cao mẹ thay cho bọn mẹ đi tay cao qua tai chong là bọn nè cứ tăng mà mờ nè ăn bắp đi sao ơ này ต่อกเพื่แต่วันจันทร์ตอนแรกฮูกโมงกินนมแม่แต่ว่ะคือไหวกินนมแม่ค่ะจะขั้นแห้งเป็นอีหยังลูกฮะเป็นยังคือขั้นแห้งเม่งใหม่มาจากหมดมีกินได้ใครอเออกงเรีนนอนบมดเหมือน เออมอกินกังเวทบ่จักออนอนเอ,อ้ยกินกลางคืนนอนกลางเวทเออกลางคืนเป็นเวลาพันตื่นสงสัยเคยตื่นอยู่ในถ้องตอนกลางคืน,นแม่แน่นเออนอนแม่นด่ะฮะมันคืนนี้ดูกินข่าวท้องท่เมื่อแต่ก็บนนอะเออน่ะเด้อนอนเดินเท้าสาบเป็นหอชิปเอสดมงนี่นอนน้หนึ่ง ตีซองตีซามอะไรแบบนี้จะแจ่ลูกมากินแหนแสดงว่าเพิ่นเคยเวลาเวลาเพิ่นตื่นเนี่ยเวลาเพิ่นอยู่ท้องเพิ่นเคยตื่นตอนกลางคืนแหนเคยตื่นตอนกลางคืนนะบัดนี้เพิ่นก็เคยนอนตอนกลางเว้กลางเว้นเก็น่าเงินกระซอแน่น้ำนมกระบาดท่านแมเนาะพี่น้องบัดท่านมีเพราะว่ายังกินน้ำ นำ้ำเย็นเนาะซื uh, ้อนุม m ่บาเพ่มค่อไปซื้อไอคิวมาบเปลี่ยนเป็นน uh ้ำโซเย็นเ่ากินอคิวะเากินเป็นยังคือเปลี่ยนนะว่างมันเจ็บถองไหมโบแพงกนเฮ้ยเขาเคยกินอย่างเดี๋ยวมันเบแพะตี้เนาะขึ้นมาเปลี่ยนนะวะเปลี่ยนนะวะ มันโมนเป็นยังติอย่าว่ามันท่องเสียนะที่แดกป่ะหยัดไม่ถ่องเสียก็เรียว่ายุดเพราะวคามันใหญ่ไปอย่างไมกินตัวนี้คำเสียแดดคำเสียหายไม่กินตัวนี้ยึเน็นจริงๆนุ่มหันตัวได้เลคือกันเบิดร์ตนะคุณค่าท่อกันน้องชิจินเบิร์ตแม่น้องเบิึคงคันเออนี่เนี่ยติดน,นะ น้อแพงอร่อยเนี่ยกันเนี่ส่บ้านยังกินนุ่มแม่ใส่บ้านตอนหกเดือนสี่เดือนกินนุ่มอันนั้นกันน้อยๆน้อยหนึ่งไม่ค่อยได้กินนุ่มอันนี้หรอกคนที่มีันนุ่มมันอยากตัมันเท่าบ่มีน้ำนุ่มห้ยดุเนาะขันอยู่กันเย็นเนาะแม่นรอ มันอยากตัวนี้อกเนาะข้าน่าสิอยู่กำเย็นนี่กินน้กให้กินพอดีว่น้ำหอมเขาบอกให้กินพอดีว่าน้ำหอมนี่นมันต่างโมบีคนทั้งกินกินน้ำหอมกับบมกวาบอกเนี่ยเขาหนุ่มหนุใหญ่โมบีเออเดี๋ยวพาดูไปเหี่ยวก่อนเนาะพี่น้องเออน้องแตง่ายสบายดิอยู่กำแบบนี้ พี <mid <mid ่น so ้องบรรยากาศยันกรรมคะทุกคนกับสิคอยท่ยอยมากเนาะเดี๋ยวเขาจะก็มาเด่นไผ่เด่นโปเนาะบท่านเดิกน้องน้องกำลังถุมหนึ่งเนาะข้ากระถุมหนึ่งกับบทัานเดิกท่นเดือยยังเนาะ บรรยากาศอยู่กำแบบนี้ก็สบายเนาะพี่น้องเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่เฮาเดี๋ยว่คนอยากเลือกเนาะสะดวกแบบใดแต่คอยคิด,ดว่าอยู่กำแบบนี้กะมีขอดีอเด้ยข้อเสียเนาะเรื่ว่าเป็นน้ำเอียงพี่น,อน,อน,นอ้องนนข้าอยากให้มีน้ำนุ่มอะเร้อว่าเป็นน้ำข้นบะข้าอยากให้มีน้ำนุ่มน้ำนุ่มมากไว้ไหวขนาดเนาะนะ แเราเปนะ็นน้อห้องโบกินน้ำอันนี้ก็ได้บ่บนะโบกินน้ำห่อนมันก็นมาบ่นำ้ำนุ่มนาะพี่น้องน้องคอมเมนต์มาบอกเลยเด้อพี่น้องอกกอเ้ากับโบเคยเนาะโบเคยแบบว่าโบเคยมีประสบการณ์มีหลูกหลายคนนะนะมีครั้งแรกกะอยู่ไฟโดดเนาะพี่นอ้องเขากินน้ำห,อห่อนุ่มมันจะน้ำนุ่มจังมา้าฮะนะ ท่าบริกินน้ำห่อนนะโมหัว่ามันชิมาด้วยบอกไล่าด้วยแม่ดุกออนจ้ะอยู่ได้ปกติเนาะคุณ่ห้องอยู่เือคนปกติก็จะเป็นต้องน้อนจะอยู่บนเตาคุา้มยามคุง้งในนะสบายหนคนมาหนีมางั้นป้านป้านระวังถือเถ้า ปานเราอาการแหบออกเนาะบกินแหบออกก็ให้กินยาซีมิดยาละไล่แหบแต่ว่าเอียวหนึงมันออกมาแล้ียวมันบอกแต่ว่าออกแล้วแต่มันออกกว่เบิร์ตมันออกกว่เบิร์ตเออยังเป็นเจี๋ยวมันนดเรียอยนึงเออข้าวกับไอ้กูเบิร์ต เขาก็ได้ให้กินยาละลายเอาซีมิดยาเเออเพราะว่ามันจะเป็นสามชิ้นาทีสามชิ้นาทีเขาสีไข่สีน้ําสีสั้นเออหลังจากกินลงไปเข้าบ้านมาหนาที่เขากสั้นเฮ้ยเกสูดมันเป็นแบบเฮือกสั้นมันสั้นทั้งตีนทั้งมีทั้งหัวใจเขานันแบบคันก้นตีบุตรีจะไปเลื่อยแต่ว่าเพิมซื่อซาหนอแบบมันคุ้มอะไรคุ้มเข้าเกิน ถึงตีน <Notre> ถ <Yeah. É. S 1> ึงม you know. so like uh ืออะไรมันสั่นมือตีนกระโกรเข้าไปบะเออมันสั่นซื่อๆบ่สั่นซื่อแต่ร่างตั้งใช่า่หัวใจห้อปกติอย่างน้เป็นยาต่อามสิบนาทีได้แห่ก็ออกบะหรือว่าจะไหนด้อออกว่าแห่มันจะเป็นด่าไออกกันเบิดเออเะือดออกเลยดีกันยังระบออกด้วยกันมันออกอยู่เด้อ เฮมันออกเวิร์ดมันออกเครื่องหนึ่งโมเดลว่ามันออกแบบว่าออกแล้วแต่ว่ามันติดแผ่ติดนิดหนึ่งเลยแผ่ติดเคยว่าแผ่ติดลกติดนะคนไทยนะเคยออติดเดี๋ยวมันบอกออกแบบมันติดเนื้อต่อห้าแผลก็แผ่ติดคือเป็นโราอออกยู่บ้านใต้เนาะไปอะไรเพศจนยินดายเขาก็เคยเห็นถ้าตีนถ้งมืออะไรเห็นได้หลายขย่าว่ะยาวข่าวเออแล้วมันข้างก็ไตก็ตักตอกนาว ไปเอนข้าก uh ็ต huh. uh ้มนาอุ่นกอดตาอุ่นกอดตองเาหนาวดิหนาวมันสั้นชามาพี่ป้าพัวกันพูดเเลยนะโต๊เออยาลงไปเยอค่ะอา้สั้นที่ใสสั้นตางไปเอยู่ห้องหมอก็พัวสองคนหรอก็แม่เนาะเออ คือไข้ยานั่นชวนเบ่งค่ะบ่จักชวนเบ่งมันก็ผ้าไงโอเปงอย่างเดียวบางเดียวอย่างเดียวแล้นะมาการนวสันจะขึไข้เจ็บทองปวดขีปวดทีอไรคันเออเนาะปวดขีน้ำอีกนนาวสันเหนาเจ็บทองเหนาสิแน่นยาสูบน่ะไปีช่อมเถื่อมไปหนาวั้นบอ ข้าวเตรียมให้ใส่เพมเพร์ดไว้ให้เนาะในอาการนี่ยค่ะไม่ช่วยเลยในมองเดียวธาตุศาสตรป้าคันเม็นโมไปฮาร์มอนอยากเลยเนาะเพราะว่าคันเม็นหมเจอมอนี่คันเป็นออกธรรมศาสตร์นี่มีโอกาสเสี่ยงสูงเนาะออกยากแค่อืมข้าวซอยเท่าไหร่อืมข้าวแบบเขาบอกข้าวนเวงวันนี้น้ำข้าวปลาเขามันน้อยเออน้ำข้าวปลามันน้อย นำข้าวเมา่น่อยมันเี่นรื่อไปไว้เยยากเลี้ยงเสียงเจี๊ยบทองอยู่เพื่อนผิววอลเ็ไปโนขมเมาเลีวโดนขมเมาแล้วไม่บมาจะพนะ <c oughs> ากลได้นแล้ อาการของอาการแกเพื่อนกับแบบแห่ติดน้องพี่น้องก็เลยว่าแบบมาเราประสบการณ์สุกันฟังนะเบาสุกันฟังในเฮียนกรรมเนี่ยน้องพี่น้องแผลหม้อเป็นซอยเนาะถ้าเป็นบริษัไปหาหมอเนี๋ยวเสี่ยงร้ายน้องพี่น้องอันตรายสุกดีแต่ว่าอ so ่าอย่าไปเจอหม้อไอยากตายห้อ

นายหมูอยู่พอดีเนาะอยู่พอดีไปเงี้ยไะพี่น้องกับป่าดก็ทำละน่าหน่อยน่ารักบางข้างนี้มันจังโมเปื่อนตั้ใหญ่ เจอกันใหม่คลนะิปหน้าะบ๊ายบาย